นะเอาอย่างนี้นะ
ขอ1,000ค่ะ
ตั้งกติกาแล้วจะมาแหกกฎ
อันนี้ รายชื่อทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะ นี่เท่าไหร่คะผอ300หรือ300ค่ะ300โอ้เป็นสาวสวยนะคะได้อีกแล้ว
เอานิชากร ส่งท้ายไปเขต10นะ รับรางวัลไปนะคะ
ต่อไปนะคะ400 บาทค่ะ400 บาท เป็นสาวสวยหนึ่งคน
ฝ่ายส่งเสริมนะคะ
อยู่ฝ่ายส่งเสริม ผอมๆสูงๆมีใครผอมใครสูงมั่งฝ่ายส่งเสริม
เอามาเลยค่ะ มาสัญญพัฒน์ค่ะ
400 บาทโอ้นี่ไปเกือบ2,000หรือยังเนี่ย
เอาได้ค่าแท็กซี่กลับบ้านนะคะ อ้าว
เหลืออีกรางวัลหนึ่งผอให้มอบเลยไหมคะ 1,000 บาท
ใครน่าจะได้ใครน่าจะได้
อะไรนะคะพี่โยว่าไงนะคะ
เดี๋ยวก่อนคนได้ 1,000 บาทต้องมีเงื่อนไขนะ ได้ไปอย่างเดียวไม่ได้ คนไหนถูกต้องต้องร้องเพลงให้ด้วยฟังสองเพลง
เดี๋ยวผอคะเมื่อกี้พอดีพี่โยเขา จะขอพูดเลยค่ะ
ได้มา
อ๋อเรื่องเงินตีนม
เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะไม่เกี่ยวกับในงานนี้เลยนะคะ จะต้องไปทำงานหาเงินนะคะสิ่งนี้ไม่ใช่โชคนะคะไม่ใช่โชคไม่ใช่ลาภนะคะลองดูนะคะว่าใครจะได้
ผอจะมอบโชคให้นะคะ โอ้ย
ตายแต่วินัยทำไมได้เยอะแยะเงี้ยวินัยมาแล้ว
เชิญค่ะเชิญพี่วินัย
มาแล้วมาร้องเพลงค่ะ
วันนี้โอเค
เก็บเอง